คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาล่ะครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกท่านเข้าสู่ช่องของนายพีด้วยนะจ๊ะตอนนี้อยู่ในเกม Midas Fortune หรือโชคลาภแห่งไมดัสนั่นเองนะครับผมก่อนจะไปเริ่มเกมกันนะนายพีมีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะครับเป็นกลุ่มซับแชร์เกมแตกเกมแจกเกมดีใครเล่นตามนายพีแล้วไม่แตกที่ไม่ออกจะเล่นเกมอะไรดีก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับมีเพื่อนๆมีพี่น้องๆคอยแชร์ข้อมูลเกมกันอยู่ตลอดเวลาเกือบจะ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเกมไหนกำลังแตกเกมไหนกำลังแจกเกมไหนกำลังมาก็เข้าไปดูกันได้ในกลุ่มนะครับทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์นะจ๊ะคลิกลิงก์เข้ากลุ่มไปแล้วอย่าลืมตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วยว่ามาจากใครก็ตอบไปว่ามาจากนายพีนะครับถ้าไม่ตอบมาจากนายพีแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะมาเริ่มเกมกันเลยครับผมไม่ดัดวันนี้พกมา50ครับ ไอ้หมื่นกว่านี่นายพีไปกดเล่นๆมานะว่า เพื่อเช็คนะครับผมนะว่าเกมนี้วันนี้แตกไหมนะ มา เริ่มที่ไม้5ครับเปิดเทอร์โบแล้วไป ลงมา เปิดมาที่ 0.5 และไม่ไหลโอ้ยไปต่อ และ feature มาแบบนี้เปิดมาดอกนี้คูณ4ไปที่10ครับโอ้โหไม่ไหลอีกนะและไปต่อ และ feature มาอีกแล้วเปิดมาดอกนี้คูณ3ไปที่ 3.75 และไม่ไหลครับโอ้โหขาดทุนไปน้อยหนึ่งไปต่อ และเปิดมาที่ 0.25 ไม่ไหลไปอีกทีอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งและ เรียบร้อยครับ scatter มาแล้วนะ3ตัวหมุนฟรี8ครั้งที่ไม้5ครับโอ้ตะกี้ลมตีนะ <laughs> และ8ครั้งลงมายังไง เปิดมาดอกแรกไม่เข้าดอกที่2มาแล้วครับ feature Midas Fortune และคูณ3ไปครับได้มา 5.25 แต่ไม่ไหลนะและ6ครั้งลงมา feature มาอีกทีหนึ่งและสวยๆไปเลยครับดอกนี้คูณ8ไปครับ130แล้ว feature มาอีกหนึ่งทีครับไปอีกครับผมโอ้โหคูณ13ไปครับ 149.5 และ scatter ขาดตัวเดียวจะเข้าซ้อนไหมจ๊ะ และ เรียบร้อยครับโอ้โหสวยงามนะดอกนี้ได้มา 279.5 รางวัล super mega พร้อมกับ scatter 3ตัวหมุนฟรี8ครั้งซ้อนมานะจ๊ะ และ12ครั้งลงมา โอ้ยลิ้นพัน และ11ครั้งเปิดมาที่ 1.25 ครับโอ้โหเสียดายนะไม่ไหลและ10ครั้ง เปิดมาที่ 1.25 อีกทีและไม่ไหลครับได้หมุนฟรีเพิ่มมา4ครั้งพอได้ scatter มา2ตัวนะจ๊ะ และ12ครั้งรอบที่2 11ครั้งรอบที่2และ10ครั้งรอบที่2เปิดมาที่ 0.5 ไหลต่อไปครับคูณ14ไปที่ 17.5 และมาต่อครับคูณ15ไปที่ 37.5 และ feature Midas Fortune มาครับผม คูณ18ไปนะ 67.5 และหมดครับ ดอกนี้ได้มา123นะรางวัลก้อนโตครับผมและ9ครั้งลงมา ไม่มาและ8ครั้ง และ7ครั้ง และเปิดมาที่ 3.75 โอ้โหเสียดายไม่ไหลและ6ครั้งครับ5ครั้งครับ และ feature มาสวยๆแบบนี้ไปครับผมโอ้โหคูณ24ไปครับ540และไหลต่อไปอีก 1.25 และ scatter มา2ตัวอีกแล้ว โอ้โหยังไหลต่อไปอีก 0.25 ครับยังไง ยังไง โอ้โหหมดแล้วครับผมโอ้ยได้มา 541.5 รางวัล super mega อีก1ดอกนะครับผมและได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก4ครั้งนะโอ้โหแจกหมุนฟรีเยอะจัดครับ อัปเดต patch มาใหม่นะ และดอกนี้เปิดมาที่ 0.25 ไม่ไหล7ครั้งมาโอ้ยได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก4ครั้งครับโอ้โหอะไรเนี่ย สวยงามจัดๆเลยนะและ8ครั้งลงมา เปิดมาดอกนี้ไหลไหม คูณ27ได้มา 6.75 โอ้โหไม่ไหลนะครับและ7ครั้งลงมา feature มาอีกแล้วจ้าและเปิดมาดอกนี้คูณ30ไปที่ 82.5 ไม่ไหลอีกแล้วนะครับนะ และ6ครั้งลงมาจ้า เปิดมาที่ 3.75 โอ้โหเสียดายครับไม่ยอมไหลนะ และ4ครั้ง และ3ครั้งสุดท้าย2ครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห 3-4 ครั้งสุดท้ายหายไปเลยนะ และดอกนี้ครับสวยงามจะจัดเลยนะไม้5ได้มา 1,048.75 ครับรับรางวัลจ้า ขยับเพิ่มไปที่ไม้30ไม่เอาดีกว่าไม้50เลยแล้วกันครับและลงมา เปิดมาที่ 2.5 ไม่ไหลไปอีกที และ feature มาสวยๆแบบนี้โอ้โหคูณ3ไปครับ 262.5 และมาต่อครับคูณ6ไปที่300ถ้วนและมาอีกจ้าคูณ7ไปที่ 52.5 และยังไหลอยู่ครับอีก200ถ้วนนะโอ้โหดอกนี้ ไหลยาวใช้ได้นะได้มา815และไปครับเปิดมาที่ 2.5 ไม่ไหลไปต่อ และ feature มาอีกแล้วดอกนี้เปิดมาคูณ3ไปที่45โอ้โหเกือบไหลนะและไปต่อ โอ้โห feature มา2ตัวแบบนี้ เต็มจอไปครับและคูณ10ไปที่ 4,375 โอ้โห 4,375 รางวัล super mega ครับโอ้โหช็อตปาฏิหาริย์นะดอกนี้แตกเต็มหน้ากระดานเลยทีเดียว และขยับเพิ่มดีไหมเนี่ย เอาไม้50ต่อละกันครับและป้าย และดอกนี้ scatter มาสวยๆครับ3ตัวหมุนฟรี8ครั้งที่ไม้50เริ่มเลย เราจะได้ถึงหมื่นไหมเนี่ย scatter รอบนี้ และดอกแรกไม่มาครับดอกที่2มาแล้วจ้าวายสวยๆเปิดมาดอกนี้คูณ4ไปที่300ถ้วน และไม่ไหลจ้า6ครั้งลงมา ไม่มาครับและ5ครั้ง เปิดมาดอกนี้ที่25โอ้โหเกือบไหลอีกแล้วและ4ครั้งครับ3ครั้งสุดท้าย2ครั้งสุดท้าย และ feature มาดอกนี้ คูณ7ไปครับผมได้มา 87.5 โอ้โหอะไรวะเนี่ยและครั้งสุดท้าย เปิดมาที่ 2.5 ไหลไปอีก 12.5 และหมดได้มา 15 โอ้โหไม้50 scatter ได้มาแค่ 427.5 นะครับผมรับรางวัลจ้าแล้วผมว่าผมพอละกันครับ ได้มาโอ้โห ร้อยกว่าเท่านะสวยงามจัดๆใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองหมายเลข2และหมายเลข3กันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครอยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะเดี๋ยวจะหาว่าในพีไม่เตือนนะครับที่ทำให้พลาดสิ่งดีๆไปนะเข้ากลุ่มไปแล้วอย่าลืมตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วยว่ามาจากใครตอบไปว่ามาจากนายพีนะครับถ้าไม่ตอบว่ามาจากนายพีเนี่ยแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นายพีขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่บุยบุยจ้า